คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางทีเราถึงรู้สึกสุขสุดๆ แล้วอยู่ดีๆ ก็ทุกข์หนักมาก ทำไมเราถึงยึดติดกับอะไรบางอย่าง ทั้งที่รู้ว่ามันไม่เที่ยง หรือทำไมเราถึงชอบคิดว่า ฉันเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ถ้าคุณเคยมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าคุณกำลังจะเข้าใกล้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต นั่นคือเรื่องขันธ์ 5 หลายคนอาจเคยได้ยินคำนี้มาบ้าง แต่ถ้าเราได้ลองเจาะลึกและทำความเข้าใจมันจริง ๆ คุณจะพบกับพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเอง พลังที่จะทำให้คุณเข้าใจชีวิตได้อย่างถึงแก่น ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบาย มีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือบทความที่จะปลดล็อกความจริงบางอย่างในตัวคุณ และแน่นอนครับ ถ้าคุณอยากค้นพบเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเติมเต็มทั้งกายและใจ ทั้งด้านธรรมะ และการเดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ อย่าลืมกดติดตามช่อง ลูกซอ HOLIDAY ไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะเอามาฝากกัน ขันธ์ 5 คืออะไร ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องขันธ์ 5 หรือที่เรียกว่าปัญจขันธ์ เพราะนี่คือสิ่งที่เราทุกคนกำลังแบกหาม และยึดมั่นถือมั่นอยู่ตลอดเวลา และความยึดมั่นนี่แหละครับ คือต้นตอของความทุกข์ทั้งมวล การเข้าใจขันธ์ 5 จึงการเข้าใจธรรมชาติของตัวเราและโลกใบนี้คำว่าขันธ์แปลว่า กอง หมวดหมู่ หรือส่วนรวมที่ประชุมกันขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิต ตัวเรานี่แหละครับ ซึ่งประกอบด้วย 5 กองหลักๆ ดังนี้ รูปขันธ์ รูป กองของกายนี้ คืออะไร ก็คือร่างกายของเราทั้งหมดนี่แหละครับ ตั้งแต่ผิวหนัง เส้นผม กระดูก เนื้อ เลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง ไปจนถึงอวัยวะภายในต่างๆ รวมถึงอวัยวะภายในต่างๆ รวมถึงประสาทสัมผัสทั้ง 5 ตา หู จมูก ลิ้น กาย และอารมณ์ที่มากระทบ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ทำไมถึงสำคัญ เพราะรูปขันธ์เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ เห็นได้ และยึดติดมากที่สุด เรามักจะคิดว่า นี่คือตัวฉัน นี่คือร่างกายของฉัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นเพียงธาตุที่ประกอบกันขึ้นมา และมีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมไปตลอดเวลา เวทนาขันธ์ เวทนา กองของความรู้สึก คืออะไร คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่ออายตนะประสาทสัมผัสของเรากระทบกับอารมณ์ภายนอก เช่น สุขเวทนา รู้สึกสบาย กายสบาย ใจสบาย เช่น กินของอร่อย ได้ยินเสียงไพเราะ ทุกขเวทนา รู้สึกไม่สบาย กายเจ็บปวด ใจทุกข์ เช่น ปวดหัว อกหัก อทุกขมสุขเวทนา รู้สึกเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ เช่น นั่งอยู่เฉยเฉยไม่ได้คิดอะไร ทำไมถึงสำคัญ เวทนาคือตัวกระตุ้นให้เราเกิดปฏิกิริยา ถ้าชอบสุขก็ยึดติด ถ้าไม่ชอบทุกข์ก็พยายามหนี การเข้าใจเวทนาทำให้เรารู้ทันอารมณ์ ไม่ไหลไปตามความรู้สึกเหล่านั้น สัญญาขันธ์ สัญญา กองของความจำ การจำได้หมายรู้ คืออะไร คือการจำสิ่งที่เคยรับรู้มาได้ การหมายรู้ในสิ่งต่างๆ เช่น จำหน้าเพื่อนได้ จำเสียงเพลงได้ จำรสชาติอาหารได้ จำคำพูดที่เคยได้ยินได้ ทำไมถึงสำคัญ สัญญาทำให้เราเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เข้าด้วยกัน บางทีเราก็ทุกข์เพราะจำเรื่องไม่ดีในอดีตได้ หรือสุขเพราะจำเรื่องดีๆ ได้ การรู้ทันสัญญาทำให้เราไม่จมอยู่กับอดีต และไม่ปรุงแต่งจากความจำ 4. สังขารขันธ์ สังขาร กองของความคิดปรุงแต่ง เจตนา คืออะไร นี่คือกองที่สำคัญมาก เพราะมันคือเจตนาหรือความปรุงแต่งของจิตที่สร้างกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กุศลสังขาร ความคิดดีๆ เจตนาดีๆ เช่น คิดจะทำบุญ คิดจะช่วยเหลือ อกุศลสังขาร ความคิดไม่ดี เจตนาไม่ดี เช่น คิดจะโกรธ คิดจะทำร้าย อัพยากตะสังขาร ความคิดกลางๆ ที่ไม่ดีไม่ชั่ว ทำไมถึงสำคัญ สังขารคือตัวขับเคลื่อนให้เราพูด ให้เราทำ และเป็นต้นตอของกรรมใหม่ของเรา ถ้าเราปล่อยให้สังขารปรุงแต่งไปในทางอกุศล ก็จะสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง การรู้ทันสังขารจึงเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมกรรม 5. วิญญาณขันธ์ วิญญาณ กองของความรับรู้ทางประสาทสัมผัส การรู้แจ้งอารมณ์ คืออะไร คือการที่จิตรับรู้สิ่งที่มากระทบผ่านอายตนะทั้ง 6 ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เช่น ตาเห็นรูปก็เกิดจักขุวิญญาณ วิญญาณทางตา หูได้ยินเสียงก็เกิดโสตวิญญาณ วิญญาณทางหู ใจคิดอารมณ์ก็เกิดมโนวิญญาณ วิญญาณทางใจ ทำไมถึงสำคัญ วิญญาณเป็นแค่การรับรู้เฉยๆ ยังไม่ปรุงแต่ง แต่เป็นตัวเชื่อมให้เกิดเวทนา สัญญา สังขารตามมา การรู้ทันวิญญาณทำให้เราไม่ไปยึดมั่นในสิ่งที่เรารับรู้ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องขันธ์ 5 เพราะพระองค์ต้องการให้เราเห็นว่า ตัวเราที่เรายึดมั่นถือมั่นอยู่นี้ แท้จริงแล้วเป็นเพียงการรวมกันชั่วคราวของกองนี้ ไม่มีอะไรเป็นของฉันหรือตัวฉันที่แท้จริงเลย ขันธ์ 5 ทั้งหมดล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง และอนัตตา เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้ด้วยปัญญา เราก็จะสามารถปล่อยวางจากความยึดมั่น และพ้นจากความทุกข์ได้ บทสรุป ปล่อยวางขันธ์ 5 ชีวิตก็เป็นสุข การเข้าถึงและเข้าใจขันธ์ 5 ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่ต้องไปบวชเรียนอย่างเดียว แต่มันคือการนำมาใช้พิจารณาในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าร่างกายไม่สบาย รูปขันธ์ก็ให้รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องไปยึดติดว่าฉันที่เจ็บ เมื่อไหร่ที่รู้สึกสุขหรือทุกข์ เวทนาขันธ์ก็ให้รู้ว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกที่เกิดแล้วดับไป ไม่ต้องไปยึดมั่น เมื่อไหร่ที่จำอะไรได้หรือคิดอะไรขึ้นมา สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ก็ให้รู้ทันว่านี่คือความปรุงแต่งไม่ใช่ตัวตน เมื่อไหร่ที่รับรู้อะไร วิญญาณขันธ์ก็ให้รู้ว่ามันเป็นแค่การรับรู้ ไม่ใช่ฉันที่เป็นผู้รับรู้ เมื่อคุณฝึกฝนการมองเห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงอย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าจิตใจของคุณจะเบาสบายขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความทุกข์ที่เคยกดทับจะคลายตัวลง เพราะคุณเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เรายึดติดนั้น แท้จริงแล้วมันว่างเปล่า ไม่ใช่ตัวตนของเรา การรู้เท่าทันขันธ์ 5 คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความทุกข์ และทำให้คุณได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงจากภายใน ขอให้ทุกท่านจงมีปัญญาเห็นแจ้งในขันธ์ 5 และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเบาสบาย มีความสุข และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ตลอดไป ตลอดไปนะครับ และถ้าคุณอยากค้นพบเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเติมเต็มทั้งกายและใจ ทั้งตามธรรมะและการท่องเที่ยวเพื่อผ่อนคลาย อย่าลืมกดติดตามช่องลูกซอ HOLIDAY เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนด้วยกันนะครับ